จับใส่ตะกร้าล้างน้ำ
เอาดิเอาดิ นิ่งเลยดิ เอา คนงาม คนงามก็ต้องงามกะ
น้องจูทำอะไรลูก ไปขัดหน้ากับเขาสิ แม่แม่ดู โอ้ย ความเซ็กซี่นี่ได้ไหมวะ จูทำอะไรลูก อ่ะขัดเองเลย
เอาดิ
เอา เอาเอา ขันก้น วาทำอะไร วาเล่นอะไร วาเล่นอะไรเนี่ย ยิ่งกว่าเด็กอีกนะเราเนี่ย ยิ่งกว่าเด็กอีกนะเราเนี่ย โอ้จะเป็นสาวอีกแล้ว แม่แม่ดู แม่แม่ดูเจ๊วา ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ โอ้ วันนี้เจ๊วาจะเป็นสาวอีกครั้งนะคะแม่แม่ วาจะเป็นสาวแล้ว นู่นขัดผิว ขัดชวีวัน นู่นนู่นดู โอ้ย บอกว่าแบงค์ขัดให้ดีๆหน่อย หนุ่มๆจะได้รักมั่ง สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามีสมุนไพรขัดตัวให้แม่วาด้วยนะคะ นี่ จะกลับมาสวยอีกครั้งแล้วนะ โอ้ย ดูน้องจู นุ่นนุ่นนุ่น โอ้ แบงค์เขาจะสวยแล้วนะ ขัดให้ช่วยๆหน่อย
ถอยถอย
นู่นนู่นดูค่ะ
เอาแล้ว
นู่น จะสวยก็วันนี้แหละ จะได้หลัวก็วันนี้แหละแบงค์
ถอยก่อนไม่ว่าถอยก่อน
จะได้หลัววันนี้แหละ
จะได้สวยวันนี้แหละ
จะได้แฟนวันนี้
เดี๋ยวขัดให้น้องจูก่อน
ขัด
ขัดให้พี่จูก่อนเร็ว
จูก็อยากขัดด้วย จูก็อยากเป็นสาว
เอาขันขันใช่ปะขันขัน
จูอยากเป็นสาว โอ้ย ดี
มาเอาไปดูเนี่ย
ดู
ถอยมา เอาขันเลยกดเลย ถอยถอยมาหน่อย ถอยนะ นี่โอ้ เฮ้ย ถอยมาถอย ถอย
จับแม่วาใส่ตะกร้าล้างน้ำ วา มานี่จะจับตะกร้าจับใส่ตะกร้าล้างน้ำเนี่ยมาแล้ว อ่ะแม่นาด้วย น่าจะได้ใสๆ
ถอยถอย
ป่านนั้นจะรักผู้บ่าวน้ำไม่อยากจะอาบไม่อยากจะขัดเลยอ่ะ น้องแม่นา ขัดหน้าให้แม่นาหน่อยแล้ว ขัดหน้าให้แม่นาหน่อย แม่นาก็อยากสวย ตรงเปื้อนๆตรงขอบตาน่ะตรงขอบงวง
ถอยถอยมาเฮ้ยเนี่ย ไป
เผลอไม่ได้ไปดมอึหนุ่มอีกแล้วดูใครแม่ ไปดมอึหนุ่มอีกแล้ว จูทำอะไรลูก อ่ะขัดเองเลย เอา ขันก้น เดี๋ยวก็ล้มหรอกน้องจู อ่ะ อันนั้นไปวนเวียนอยู่กับตรงที่หนุ่มๆเขาอยู่นู่น ไปเดินวนดู น้องจูทำอะไรลูกไปขัดหน้ากับเขาสิ แม่ดู ความเซ็กซี่นี่ได้ไหมวะ แล้วน้องจู ไปไหนอีกไปซ้าย ไปแล้วไปแล้ว ขัดให้แม่นาดำๆหน่อยแบงค์ ขัดก้นด้วยหน่อยแบงค์ขัดก้น
มา
ขัดก้นให้น้ำเน่
ไม่นาพี่
ทายัวสวัสด ขัดก้นให้น้ำเน่ก้นแม่หน้าแม่หน้านะ หอมฉุยเลยวันนี้
ถอยไปเร็ว
ก่อนเปิดร้านก่อนเปิดร้าน ขัดดากให้แม่หน้าน้ำเน่
อันแล้วเราไม่หมด
เห็นเหรอ
ใส่แล้ว
ดากใสแล้ว อันนี้หน้าใสแล้วยังนี่
ใส่แล้ว
อันนี้สวยจังเลยใช้ครีมอะไรเนี่ยฮะ หนูใช้ครีมอะไรลูก ดู ท่าอะไรเนี่ย นุ่นมันใช่ที่เดินไหมเนี่ยฮะ มันใช่ที่เดินไหมลูก ทำไมหนูอารมณ์ดีจังเลยลูกฮะ ชวนแม่แม่มาอาบด้วยหน่อยเร็ว อ่ะโพสท่าหน่อยเร็วโพสท่าหน่อย สวยสวยมากลูกสวยมาก
ดังดอกไม้
แม่วานะอาบให้ก็แบบดุนไปเล่นดินอีกแล้ว ดู ได้ผ่อนคลายมากๆเลยนะคะแม่ ขัดหน้าให้แม่นาคักๆหน่อยแล้ว ขัดหน้าให้แม่นาคักๆหน่อย <laughs> วาบ่นอีกแล้ว ดูแม่วา วาทำอะไร วาเล่นอะไร วาเล่นอะไรเนี่ย ยิ่งกว่าเด็กอีกนะเราเนี่ยยิ่งกว่าเด็กอีกนะเราเนี่ยโอ้จะเป็นสาวอีกแล้ว แม่แม่ดูแม่แม่ดูเจ๊วา
แม่ว่ามันเร็ว เร็วมาน้ำมาน้ำมาพี่
ดูใครแม่ดู
โอ้ยเลยเฮ้ยแม่เฮ้ยแม่เฮ้ยแม่เฮ้ยเลยนะโอ้ยแม่เฮ้ย มันจะแม่เออเล็ก กูล่ะ
ดู สองแม่ลูก <laughs> แม่วาใช้โฟมอะไรเนี่ย แม่นาใช้โฟมอะไรสวยจังเลย แม่นาหน้าใสเลยใครแม่ดู ได้โฟมอาบน้ำเด็ก <laughs> อะไรคนนี้นี่ฮะคนนี้อะไรเนี่ย วา แบงค์จะชุบตะกร้าล้างน้ำให้เนี่ย จับแม่วาละใส่ตะกร้าล้างน้ำวันนี้จะเป็นคนสวย อาบน้ำ
ไปบ้านมาเนี่ย ไปเลยไปเลย
อยากแต่รักผู้บ่าวแต่ว่าขี้เกียจอาบน้ำนะวาเนี่ยเนาะแม่นา โอ้ยสวยเลยสวยเลย
โอ้ยไม่นานี่สวยที่สุด
แม่นาสวยเลย
มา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 เฮ้ย อันนี้แหละคนนี้แหละ
สวยเลย รักผู้บ่าวแต่ไม่อยากอาบน้ำแบงค์ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว จับแม่วาใส่ตะกร้าล้างน้ำก่อน
พวกนี้มันเป็นผู้ยังเกินพัดได้วะ
ฮะ หัดได้
พัดคนไหนเนาะ
ได้แชมพูสมุนไพร
โอ้ยเป็นผู้ยังเนาะ
หัดได้
เราถูกเรา เลยเลยเลย โอ้หน้าแม่บ้านเนี่ยเออเร็วเร็วเร็ว โอ้เธอโอ้เธอ
จับใส่ตะกร้าล้างน้ำ
เอาดิเอาดิ วิ่งเลย เอา
<laughs>
คนงาม คนงามก็ต้องงามนะกะ คนบ่งามก็คือบ่งามนะกะ เอา หอมแต่ หอมเยอะเลย ไม่เอาดิ
สวยเลยสวยเลยไปขึ้นบ้าน
ไป ขึ้นบ้านนะ
ขึ้นบ้านเร็ว พี่จูขึ้นบ้านเร็ว
มาไม่นะขึ้นบ้านเร็ว
ยัง ไปเร็ว ไป ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ไปแล้วใครแม่ อุ้ย นุ่น ไปแล้วไปแล้ว